ครับ ทูลิน
ဘယ်လိုလဲ
4 ปี 6 เดือน 68,400 นะครับ
6600
เค
ဒါနော်
ให้แยกนะลายินชา
လာရင်လည်းမလို့လည်း ပြတော့
ไทยลายินชา
အော်
4 ปี 7 เดือน
ဒီ လာ
5 ปี 5 ปี
မင်း နဲ့
68,400
3 6 6 6 6 9တော့
ยิน ชินยิน
ဒီနေ့ လို့လဲ
ไหน ยิน8 ปี 6 เดือน 90,000 4 ปี 4 เดือน
ဒီနေ့နဲ့ဒီက
68,400
6ခေါင်နဲ့6ခေါင်နဲ့6ခေါင်
ยินดินไว2
ဒီရ
ปี 11 เดือน
နည်း
ไหนเอายาแดง
အာ
4 ปี 11 เดือน
ဒီ နေ့နဲ့စတလာ
68,400
6ခေါင်နဲ့6ခေါင်ရမယ်
มออาว
မောမောမလို့လဲ
5 ปี
ငါနှစ်
60,000
6ခေါင်နဲ့6ခေါင်ရမယ်
ตกลงตามนี้นะ
နော် အလုံးကနိုင်ငံသားလို့ရေးတာ
ทนายความไป
ပြီးတော့
แก้ไขจากค่าแรงไม่เอาแล้วค่าแรงได้แล้วนะครับ
ဒီ ဥစ္စာမလုပ်တော့ဘူး
เป็นค่าชดเชยอย่างเดียว นะ
ဒီဥစ္စာကိုအလောက်ထုတ်တဲ့အခါတည်းနာ ကြည့်လို့
ค่าแรงไม่เอานะครับ
နော်โอเค
แล้วก็ เพิ่มจำนวนเงินให้แล้ว
သူ ပြောတာ က
จำนวนเงินที่พูดไปเมื่อกี้เอามาใส่ในนี้ให้แล้ว
နိနာကြီး ကို ဒီထဲမှာသူရေးထားပြီးအလုံးသဘောပေါက်လားနားလည်လား
นะนะครับ และทีนี้ ส่วนสองคน ชื่อ ตีดาเทกับมาเมาซึ่งเขาจะจ่ายพร้อมคนไทยใช่ไหม
ဒီဒါလေးတူလဲ
เขาจะบอกจะจ่ายคนไทยเดี๋ยวถ้าเกิดเขาไม่จ่ายค่อยมาร้องอีกเรื่องของค่าแรงโอเคไหม
သူပြောတာဒီဥစ္စာကိုဒီအလုံးဆောင်မရတဲ့အခါကျရင်သူနောက်မှပြန်တော့တောင်းလို့ရတယ်အခုတော့ဆက်သူလုပ်ပြတာနိညာတရားကိုသူလုပ်ပြတာ
นะสองคนวันนี้เอาแต่ค่าชดเชยอย่างเดียว
နော် အခုဒီ
เพราะสองคนเดี๋ยวถ้าเกิดเขาไม่จ่ายนะเพราะคนไทยก็ยังไม่จ่ายแต่เขาจะจ่ายประมาณ
နေ့ က
น่าจะภายในสิ้นเดือนนี้ภายในเดือนนี้
တကယ်လို့ဥစ္စာအလုံးကြီးလာတောင်းတာလားနိညာကြီးတောင်းတာလား
วันนี้ในค่าชดเชย
ဒီ နိညာကြီး ရတယ်22နှစ်ရောက်တော့နိညာကြီးရတယ်
ค่าแรงถ้าเขาไม่จ่ายค่อยมาร้องอีกที
နှစ် ယောက်ပဲ နှစ်ယောက်ကိစ္စကိုဒီဥစ္စာကိုမရသေးတဲ့လကားစာကိုဝီစာမရတဲ့ဟာကို22ယောက်နဲ့လာပြီးတော့အောင်းရတယ်အခုနိညာကြီးတယ်ရှင်းလား
นะเข้าใจนะเราอยู่ได้ถึงสิงหา นะครับให้เราอยู่ได้ถึงสิงหาคมปีนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาภายในสิงหาต้องหางานให้ได้และหานายจ้างรายใหม่
အခုသူ ပြောတဲ့စကားကိုရှင်းတဲ့စကားပါလဲဆိုတော့အလုပ်သမားရုံးကနေတော့ကြေညာပေးရတယ်ဟို73ရက်နေ့နေငါပဲပြောတာမဟုတ်ဘူးသူရှိပြီးလောက်တာဖြစ်တယ်နော်
ให้ได้ ถ้าใครยังหางานไม่ได้ก็ต้องกลับบ้านไปพม่านะ
ဖြစ်လာ လို့ တကယ်လို့ အလုပ်ရှင်တယောက်ရှာလို့မရဘူးဆိုရင်ကိုအိမ်ပြန်လို့ရတယ်
เห็นแล้วเข้าใจนะ
တလုံးကြီးလို့ရမှာ
มันทินทินเย็นมั่งทินทินยินมั่งอะไรเงี้ย
มันแค่แบบเสียงเพี้ยนไปนิดนึง
แต่ว่าตัวเอกสารนั้นมันตรงเอกสารบัตรประชาชนอ่ะ
နောက်တစ်ယောက် နောက်တစ်ယောက်က ထိုင်တော့ထိုင်အေးစီထိုင်အေးစီထိုင်ဘာမှမဖြစ်ဘူး
นี่
မလုပ်နဲ့ ကျွန်တော်စိတ်
ใจจริง
ပြည့်စုံပတ်စပို့မှာထိုးတဲ့ပုံပတ်စပို့မှာမလို့ထိုးတယ်ထိုးတဲ့ပုံစံဒီလိုလိုထိုး โอเคနောက်တစ်ပုံထိုး โอเคနောက်တစ်ပုံထိုး โอเคနောက်တစ်ပုံ
เสียงดีจัง
ကောင်းပြီဟိုမှာမင်းတော့
ก็วันนี้มาที่สวัสดิการแรงงาน สงขลา
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ
สาขาหาดใหญ่นะครับผมวันนี้ก็มาพาแรงงานชาวพม่านะครับซึ่งต่อเนื่องจากแรงงานของคนไทยนะครับวันนี้ก็มายื่นคำร้องนะครับ ขอเรียกค่าชดเชยจากนายจ้างนะครับซึ่ง นายจ้างเลิกจ้างแล้วไม่ได้จ่ายค่าชดเชยก็ มายื่นคำร้องต่อทางเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้รับเรื่องไว้แล้วแล้วก็ดำเนินการสอบสวนอะไรครบถ้วนแล้วนะครับก็ ที่เหลือก็จะเป็นส่วนของทาง เจ้าหน้าที่แรงงานใช่ไหมครับที่จะต้องดำเนินการ ตามคำร้องของเราต่อไปครับผม
ก็สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ได้รับคำร้องในส่วนของกรณีของเงินค่าชดเชยเนาะกรณีที่ลูกจ้างทำงานตามอายุงานของลูกจ้างอะนะคะเสร็จทีเนี้ยขั้นตอนเนี่ยเมื่อมันมีการเขียนคำร้องคร.7มาแล้วนะคะเรามีระยะเวลาในการดำเนินการตรงเนี้ย ตามกรอบของกฎหมายนะคะอยู่ที่60วันนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าสมมุติว่า มันไม่เป็นผลอะไรกับลูกจ้างก็จะได้ดำเนินการออกคำสั่งนะคะตามกฎหมายการออกคำสั่งเนี่ยจะอยู่ที่ เมื่อทั้งสองฝ่ายได้รับคำสั่งแล้วนะคะระยะเวลามันก็จะอยู่ที่อีก30วันนะคะให้นายจ้างเขายื่นอุทธรณ์นะคะหลังจากนั้นก็ค่อยไปว่ากันตามกระบวนการทางกฎหมายต่อค่ะ
ถ้าเป็นส่วนของโรงงานเรามีมาตรการยังไงบ้าง ทางกรมแรงงานจะมีออกกฎไหมหรือว่าอะไรไง
หมายถึงอะไรนะคะ
ก็คือทางโรงงานเนี่ยจะมีมาตรการแก้ไขยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยค่ะอำนาจหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่ดำเนินตามได้ดำเนินการได้มันก็ตามคำร้องของลูกจ้างอะนะคะที่จะต้องเชิญนายจ้างมาสอบข้อเท็จจริงนะคะตามกระบวนการก็หาข้อเท็จจริงกันต่อไปว่าเป็นยังไงอะค่ะ
หลังจากนี้คือกี่วันได้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลาดำเนินการเนี่ยเมื่อเรารับคำร้องมาแล้วเนี่ยเราจะมีหนังสือเชิญนายจ้างไปซึ่งตรงนี้ค่ะก็ไม่น่าจะเกิน3วันตามระยะเวลานะคะที่เราต้องเชิญนายจ้างมาซึ่งพอเชิญนายจ้างมาข้อเท็จจริงเราเสร็จอะกรอบระยะเวลาตามกฎหมายมัน60วันอะแต่มันก็ไม่น่าจะถึง60วันตามกฎหมายนะคะในเมื่อข้อเท็จจริงมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของผมนะครับพันตำรวจเอกประพลวัฒน์ ขัตติยวรานันท์ครับ มาในนามของที่ปรึกษาของคณะอนุกรรมาธิการคุ้มครองแรงงานและสวัสดิการสังคมนะครับของวุฒิสภา ซึ่งตอนนี้มีพันตำรวจโทสุริยาบารสันเป็นประธานอนุกรรมาธิการอยู่ ก็มารับรู้ปัญหาข้อขัดข้องต่างๆนะทั้งของทางฝ่ายนายจ้างทั้งฝ่ายลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติว่ามีระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆที่เป็นปัญหาในการปฏิบัติบ้างมีวิธีการที่จะนำเสนอในการแก้ไข ยังไงนะครับอันนี้ก็จะนำรวบรวมข้อมูลไปเสนอเข้าที่ประชุมของอนุกรรมาธิการ ด้านการคุ้มครองแรงงานและสวัสดิการสังคมของวุฒิสภาในลำดับต่อไปครับ
ตอนนี้ตรงเนี้ยบ่อยบ่อยมากจะมีมาตรการหรือว่าจะการอะไรบ้างไหม
มาตรการตอนนี้มัน มีข้อกฎหมายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทีนี้เราจะไปมองดูว่าข้อกฎหมายเนี่ยในทางปฏิบัติจริงๆแล้วมันมีปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องยังไงบ้าง ควรที่จะแก้ไขในประเด็นไหนขั้นตอนไหนบ้างเพื่ออำนวยความสะดวกทั้ง ฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างและก็การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เองครับทั้ง3ฝ่าย